สบายดีพี่น้องยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อแดดแดดยามมื้อเช้าของมื้อนี้นะ แดดจ้าเลยมื้อนี้นะ โพดโพดโพด ถ้าได้แดดก็แดดเหลือ <laughs> เหลือเกิน บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แดดแท้แดดว่า ออกไปหาเล่นน้ำร้านผลละมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวแล้ว บางนาวไม่ม้อนกระดกเลยได้ กำลังเริ่มใหญ่เลยเด้อ หมอสิได้กินแล้ว ใหญ่แล้วหมอสิได้กินแล้ว สิไปซื้อกินแล้ว ไม่ได้ขายแต่เฮงได้พี่ให้น้องเบิ่งดกดกต้นนี่ เห็นปะ ดกดกหลายหมากอะไรได้ ใส่ปุ๋ยเร่งดอกเร่งหมากให้หมอนใส่ หญ้าเสียงมากกับอาทงเหงาวันนี้แหละ เออมะม่วงต้นนี้ยังเมืองหนึ่งหมาก สองหมาก สามหมากตัวใน <laughs> สามหมาก <laughs> บัดซุกระเบิดแซ่บพี่น้องมะม่วงนี่แม่มอนกินเลย แบบคิ้วๆอย่าคือมะม่วงมะม่วงแก้วนะ กินแบบคิ้วๆสมๆหวานๆเออ แซ่บ มะฮุงก็เป็นดอกแล้ว สีมือไอเบิ้ลปลูก ถ้าเบิ้ลปลูกเครื่องเป็นเพิ่นนี่ต้นตัวแม่แค่นี้ตัวนี้ก็ตัวแม่ ดอก เอาสิไข่แม่มอนเป็นกีบเป็นกีบกีบปักไงปักไง เอาสิไข่ ต้นนี้นะง้อเห็ดฮักพี่น้อง ต้นใหญ่สำคัญอะไรง้อเห็ดฮักง้อเขามาเห็ดฮัก ปล่อยว่างบ่ได้นะประตูนะ ปล่อยว่างก็เป็นง้อเขาโลดเขาอัดออกอัดเลยแหละ บรรยากาศเดินบ้าน สบายเสวยสดใสยามค่ำมาเมื่อแรงนางเล่น เย็นสบายเดินบ้านแม่มอน เขาไปเบิ่งอาหารการกินว่าแม่มอนได้ยังกินตอนเช้าสุพีสุน้องกินไป จ้าเออาหารการกินแม่มอน ผัดเนื้อหมูสามสั้นใส่กะหล่ำใส่มะเขือ ผักลวกมิดพี่น้อง อันนี้ก็แกงปลาคอใส่หน่อไม้ส้ม ปลาคอมาแต่พุละหน้าพุละน้ำนางหลาพุละได้ตอนนั้นฝนตกนะ พอดีมากินงวดสุดท้ายหมดเลยบาทนี้ มาแสบๆกินข้าวนำแม่มอนด้วยจ้า มาพี่น้องกินข้าว <laughs> กินข้าวนำกันเด้อฮะสบายดี ซีเมื่อทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ เพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆเนาะ มากินข้าวนำแม่หมอนกินคนเดียว ลูกไปเฮ็ดงานหมดแล้ว สองไอ้น้องเพิ่น ไม่ได้อยู่แล้วไปเฮ็ดงาน เฮ็ดเฮือนมื้อแลงก็กลับ บ้านไก่เฮือนเคียงนี่แหละ ทาง ทางออกไปสวรรค์ เที่ยวเอา ตอนเที่ยงกินข้าวอยู่พุ่นกินข้าวเจ้าของเฮือน เจ้าของบนเฮ็ดงานตอนแรกมากินข้าวบ้านเอง ตอนแรกบ่แพงดอกวันละสองร้อยบาทพี่น้อง <laughs> วันละสองร้อยบาท มื้อละแสน มาเด้อมากินนำกันเด้อถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจมา ข้าวน้ำแม่หมอน เฮ็ดเอง กับข้าวเฮ็ดเองตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าว อาบน้ำอาบในเฮ็ดกับข้าว อัดไว้พัดลม เป็นน้ำมันสมใส่ปลาแซ่บๆ ปลาคอ ฝนบ่ตกสองมือละ สองมือสามมือได้ฝนบ่ตก น้ำเต็มมันน้องเราบ่ได้ปลากินแล้วบัดนี้ เมื่อกี้น้ำมันบกน้ำมันลง ปลามันบืนขึ้น มันแกงเป็นโตเลย เพราะว่านางหลาคนคั่วให้แม่เรียบร้อย กินเนี่ยจะออกไปหาดินน้ำร้านพอแล้วจะเมฆน้อยพอแล้ว น้องอ้นจะอยู่เพื่อนจังหยังจะไปหาเห็ดบ่ แดดนี่ ไอเห็ดคุจิโร่ จิโร่ก็ตัวใหญ่เลยเดียวนะ มันแดดก็ว่าแดดฝนตกก็ฝนตกเนาะพี่น้อง เอ้ยก็มีสีมือมานะ แดดก็ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้แดด ฝนตกก็ใส่บ่ได้ ไปไว้แล้วมันแห้ง กินขึ้นได้กระจกเอา จากแนวสิลมพีลมน้องนะพี่น้องแม่มอนกับโอ้โหแนวสิลมสิคุย จักจะคุยเรื่องหยังกินข้าวให้เบิ้งอย่าพาเปิดข้าวหน้าแม่มอนเด้อ อยู่ร่วมกันนานๆเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ดีมีแห้งเนาะ สุขภาพแข็งแรงอายุเท่าไรก็บ่อยากตายดอก หันมั่งยางได้ไปเป็นน่ะ อายุร้อยปีก็บ่อยากตาย คันเจ็บคันเป็นโอ้ยนอนติดเสือติดหมอนน่ะ บ่อยากอยู่แล้วนั่นอยากไปละ อย่าทรมานลูกหลานเนาะพี่น้อง ที่ตนผู้คนคนเบิ้ง คันเจ็บเป็นแบบนั้นนะ ตายทรมาน นอนไปไปเลยใครแน่ บ่อยากตายดอกเนาะสาธุให้อยู่ดีไม่แห้งหมดทุกคนทุกคนทั้งผลทั้งโต <laughs> บุญคำบุญสู้ เจ้าให้พร อืม หาคลิปนี้กับแม่มอนลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่ง แม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย